สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเคอร์บี้นั่นเองค่ะ วันนี้จะมาเก็บฟันเฟืองต่อจากรอบที่แล้วนะ อันนี้เป็นด่านที่ 5 ของ map ที่ 4 เอ๊ะ stage 5 stage 5 <laughs> stage 5ด่าน 4 <laughs> stage 4ด่าน 5 เอ๊ะ ขอหน่อย เนี่ย เอ้ย นี่แน่ ไปเลยไปเลย แล้วก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ว่ามันยังไงนะ ระวังโดนเบียดตายใช่ไหมเนี่ย แต่เราพอจะรู้นะว่าเราพลาดตรงไหน ซึ่งเป็นตรงที่เราไม่ชอบที่สุดก็คือ ที่มันไฟดับ ที่มันต้องที่มันให้เราต้องถือเทียน เราจะเอาทุกอย่างที่มันให้เอานะคะ ชิวๆเลยเนี่ย ชิวๆ อันนี้เราน่าจะเข้าไปเก็บแล้วนะ ใช่ไหม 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 โห มีอันนี้แล้วมันโดดไม่ได้ ไม่น่าตกเลย นี่ขนาดเรากำลังพูดนะแบบ พยายามอย่าให้โดนเบียดใช่ไหม แล้วก็ตอบเองว่าใช่ แต่ถามว่าโดนเบียดไหมโดน ขอ โอ้ย อย่าให้พลาดนะ แม้แต่นิดเดียวก็ห้ามตก เราอย่าอยู่แบบมินมี อย่าอยู่ริมริมเกินไป ไม่งั้นก็จะตายหา อึ๊บ ไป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  ไอ้นี่ไงที่เราตายเยอะๆจำได้ไอ้ประตูบ้านเนี่ย แต่เราไม่เข้าแล้วเพราะมันไม่จำเป็น ไม่ต้องไปซ้ายก่อนเหรอเอ้ยต้องไปขวาก่อนเหรอ อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับคอยอย่ายุ่งกับคอย คอยเป็นลูกมีพ่อมีแม่ อย่ามายุ่ง ขอเก็บหน่อย ไอเนี่ย ที่เราแบบหลอนมากๆเพราะว่าแบบ มันหลอนมันมืดแต่ตอนนี้เราไม่เป็นไรแล้วนะคะ เราไม่เป็นไรละ แหละ ล้ม เดี๋ยวนะเราพยายามตรวจดูนะคะว่าเราพลาดตรงไหนนะแต่เราคิดว่าเราน่าจะพลาดตรงนี้แน่ๆแหละ เดี๋ยวนะเอานี่ แล้วเราก็ไป แล้วเราก็ไป No เราก็ไม่มีไฟ หมายถึงว่าไม่มีตัวไฟ เพราะว่าเราพลาดเองเราขอโทษค่ะทุกคน แล้วก็จะได้บีมมาแทนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นนะมันจะลื่นนิดนึง ไม่นิดอะ โอเค เราก็ต้อง กดสวิตช์ คือมันไอ้นี่น้อยมากเลยอะที่เดินอะ โอเค นี่นะคะตรงนี้นี่เองที่เราพลาดเราทำอะไรเราโยนไฟเข้าไปเลย นี่นะ นี่ไงตรงนี้ ปุ่ม อยู่ในนู้น เอีย ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ครบแล้วนะอันนี้ ด่านนี้ครบแบบง่ายดาย หรือเปล่าวะ มันจะผ่านหรือเปล่าไอเนี่ย อุ้ย เราไม่มีอะดิ เราก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้เราไม่มีอ่ะเอ้ยเราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้เราไม่มีมันต้องเป็นไฟ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเกือบเดินลงไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ยนะ เดินลงไปจริงด้วยอ่ะ เริ่มใหม่เลยปะเนี่ย โอเคยังดีที่มันเริ่มให้ตรงนี้ คือแบบ เดินลงไปแบบเดี๋ยวนะหรือว่า เออว่ะ อะไร มันจะได้เห็นด้วยใช่ไหมว่าแบบทางมันเป็นยังไงอะ โอเค อย่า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 มายุ่งอย่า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 มายุ่ง โอเค อย่าอย่า คือไงวะตอบโต้ต่อกุญแจหรือ อุ้ยที่3เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียว จ้า น่ารักน่ารักที่สุด หมดหรือยังนะอันเนี้ย ครบยังวะ ด่านบอสมันไม่น่าจะมีไหมโอเคแสดงว่าครบแล้วนะคะอันนี้ นี่ก็เหลือแค่อันนี้ไปเลย อันนี้นี่เป็นก้อนเมฆใช่ไหม โอ้โห stage แรกเลยตายแล้ว ไอ้สองอันแรกอะไม่เกี่ยงหรอก เราไม่รู้นะคะว่ามันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะเดี๋ยวนะ โอเค พยายาม โอ้ยโอ้ยพยายาม อุ้ยลองกดกันดูก็ได้เว้ย อยากได้อันนี้ อึ๊บ อึ๊บ บินเลย คิดแล้วว่าแบบต้องฟันตัวเอง ไป อยากได้ อยากได้ อยากได้ด้วย เอามา น่าจะเอาไปเก็บพลังชีวิตได้นะ เอามาเพิ่ม ได้แล้ว ทำไมแรกๆมันได้ง่ายอย่างนี้บ้างวะ หมายถึง ตอนที่เราเล่นแรกๆ ไม่เอาแล้ววิงอะ ตายบอกเลย อย่า ไม่เอา ไม่เอาล่มอะล่มไม่เอา เรา โอ๊ย ไม่เอานัว <laughs> เหมือนมันรู้อะ เนี่ยมัน โอ้โห มันบินเละเทะมาก เราจะปล่อยมันไปตามสายลมแล้วกันนะคะ ไอ้นี่เหรอ ขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไปหน่อย เฮ้ย นี่เก็บแล้ว แต่ว่า <laughs> ฉันมีร่ม ฉันจะทำอะไรก็ได้ แต่ดูเลือดสิ โอเค เราใจเย็นๆนะ การบังคับมันก็ไม่ได้ยาก แค่เราทำไม่ได้ น้องอย่าใส่ไปใส่มาดิ โอ้ my god อ๋อ ลืมไปมีร่มนี่หว่าแต่ <laughs> เฮ้ อุ้ย ไว้นู่น อ๋อ อันนี้แล้วกัน ไอเนี่ย คัตเตอร์ เราจะไม่ตัดไปเลยไปเทยนะคะ เราจะ <laughs> รำคาญก้อนเมฆอะ ใครมันจะไปคิด ว่าแก ไม่มีอะไรด้วย ขอ ทำไมตอนฉันเล่นแกไม่เห็นโหดอย่างนี้เลย <laughs> ฟันผิดทางอ่ะ เอาหอกบ้าง เอาหอกบ้าง แล้วก็แค่ไม่ต้องฟัน <laughs> อันที่เราอยู่ แค่นั้นก็ง่ายๆ เฮ้ย ปลาเฉียงได้ไง โห แล้วก็ไม่มีอะไรให้กิน <gasps> มันแถวนี้ปะวะที่มันต้องเก็บอะ ไม่เอาแล้ววิ่งอะไปไกลๆ บินไม่ทันอะ นี่คือเหตุผลที่ต้องเก็บพลังชีวิตมานะคะเพราะว่าคุณจะตายเยอะแบบอีฉันนั่นเอง เราไม่ต้องทำอะไรเลยไหมหลบอย่างเดียว ไม่ต้องปาไม่ต้อง แทงใครไม่ต้องไปฆ่าใครใช่ไหม นั่นไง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  มันจะตายกับตกเอาเองนั่นแหละใช่ไหม ใช่ค่ะเห็นปะ มันก็แค่เนี้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไหนวะ บนนี่เหรอ บนนี้มันทางเข้าอันที่สองหรือเปล่า ฟันเฟืองอันที่สองใช่ไหม ใช่แหละ เก็บดาวก่อน มันจำเป็นต้องใช้ของมันต้องมี โดนแน่ๆแต่ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะ นี่มันก็ต้องเข้าไปเลยใช่ไหมใช่ แล้วอันที่สามขอลิฟต์ใช่ไหม น่า อุ้ย เบเบด เบเบดพุ่งใส่ โดนเบเบดพุ่งใส่โดนเบเบด ไม่เอาอยากได้อันนี้อ่ะอุ้ย อย่านะอย่านะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันไปต่อไม่ได้ใช่ไหมสำรวจทุกเส้นทางแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าอันด่านเมื่อกี้หมายถึงว่า อุ้ย มันคืออันที่สองดังนั้นน่ะแมปเนี้ยก็ต้องเป็นของอันที่สาม นี่ไง นี่ไงเจอแล้วทุกคน เดี๋ยวนะแล้วอันที่สี่มันอยู่ไหนวะ อ๋ออันที่สี่คือนั่นแน่เลยใช่ไหมก่อนที่ไอ้นั่นมันจะพังอ่ะ ไม่มาคือด่านเดียวกันวะแต่ฮะละ ไม่หยุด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  ก่อนที่ไอหินที่มันหล่นลงมาทับเราอ่ะใช่ไหม เนี่ยก่อนไอหินเนี่ย ครั้งนี้จะนำหน้าหินนะคะ ไม่สน เอ๊ะ มันต้องไปก่อนยังไงวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราขอ save state นะคะ <laughs> นี่ก็คือต้องใช้การ save state ในการเก็บแล้วนะ โอ้ยไม่ no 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 เดี๋ยวนะ save state slot 3โอเค ไปเลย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  นี่ได้แล้ว ตอนนั้นเราเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันปิดทาง ใช่จำได้ นี่ทุกคนครบแล้ว ปุ๊บ ไอ้ยา สวยงาม เย้ เหลืออีกอันนึงใช่ไหมอ่ะ ดังนั้นเล่นต่อไปเลยก็ได้เนาะ ไม่ได้ซีเรียสไหม เดี๋ยวนะ มันด่านไหนก่อน ด่านนี้เหรอ แล้วด่านน้ำบนอ่ะ เก็บครบเหรอ โอ้ เป็นไปได้ โอเค อันที่สองเหรอ <laughs> ย้อนดูคลิปแป๊บหนึ่งว่าเราพลาดอะไรวะ มันคือด่านไหนก่อน หรือว่านะ มันคือตรงนั้นแน่เลย ตรงที่เราทุบค้อนพลาด ไม่ใช่ทุบค้อนอะไรนะ ก้อนหินอะน้องหินอะ ออกมานี่นินจา อุ้ย ฉันมีลิฟต์ ฉันเอาลิฟต์ก็ได้ ฉันไม่เอาหรอกนินจา นี่ ดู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  <sighs> ลิฟต์อาจจะไม่เหมาะกับด่านนี้ ใช่ทุกคน เออ อ้าวเนาะไม่ไม่ไม่นี่มันโหด เออ มันแรงอะ ไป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  เอ้ย ไม่เอา ขออาหารน่ะ ได้ไหม นี่แน่เฮ้ย ได้เค้กช็อกโกแลต เอามา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ นี่แน่ แกมีอะไรบนหัวเหรอ นี่แน่ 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 แกด้วย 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 อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง นี่แน่ เอามาก่อน ไป อย่านะอย่านะอย่านะทุกคนอย่าลอยขึ้นมา อย่าโดนขังไปซะโดนขังโดนขังโดนขังสิว่าโดนขังโดนขัง เยอะมาก ดุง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 อ้าบอมบัว <laughs> เมามันมากเลย มานี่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 แข่งกับฉันเหรอแข่งอ๋อแข่งอ๋อมา อันนี้ไปทำอะไรอะจำไม่ได้อะ เดี๋ยวนะจำไม่ได้จริงนะเนี่ยว่ามันเอาไปทำอะไร อ๋อตรงนี้ เอ้ยอย่าเด้งกระโดนกระโดนกระเด็นกระโดน ก็อันนี้แล้วนี่ <laughs> อยากเล่นอ่ะอยากเล่นอีกรอบ <laughs> เห็นป้าก็ยังเซียนเหมือนเดิมใครบอกว่าไม่เซียน แล้วก็เซียนเหมือนกันเด้อ ไม่ เออ หมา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  เกือบละเกือบละเมื่อกี้เกือบละเกือบละ เกือบได้ มานี่ เอ๊ะ วัดใจ <laughs> วัดใจ กากเหมือนเดิม เอา ตรงกลาง ถ้าไปต่อก็จะไปเลยนะโอเคไม่ยุ่งกับอาหาร อันขวาสุด อาหารโอเค อันนี้ อันนี้ อันแรกก็ได้ อันแรก โอ้ เบื่อไอ้ด้วงเนี่ย ไม่มีก็อายดิไม่มีก็อายไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็อายอายไปเลย เรื่องของเอง โอ้ my god อยู่ไม่ได้ ขอเลือดได้ไหม เอามานี่ อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า อย่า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  บอสเหรอ โอ้โห เลือดกู ตายแล้ว นี่ไงที่เราต้องทุบหิน ขอกินข้าวก่อนนะ นี่แน่ เนี่ย เราห้ามทุบอีกอันนึง เราจำได้ใช่ไหม ได้แล้ว เย้ complete แล้วค่ะทุกคน โอเค เราก็ผ่านด่านแบบสบายๆไปได้เลย อย่า อีก2อันเป็นมิติพิศวงไหมนะ ใช่จริงด้วย เราต้องทำเพื่อมันเพื่อผ่านด่านใช่ไหมนะ โอ้ย ไปไปบีบีมเฟล แฟร์บีมนี่หว่าบีบีมแฟร์อะไรวะโอ้ยเดี๋ยว ขึ้นไปขึ้นไปโอเค ขอลงหน่อยครับ มาเก็บดาวเพื่อที่จะเอาหัวใจ <laughs> ไว้ใช้กับแมปถัดไปด้วยนะ จริงๆไม่ต้องก็ได้นี่หว่า แต่เราที่เราทำเพื่อไอ้นี่ หมด เอาดาว ตั้ง10อันเนี่ย ขอหน่อยเหอะ มันเมื่อย พอแล้ว พอแล้ว ทิ้งละนานจังเลย อันนี้ มันต้องทำเพื่อไปต่อไหมอะ ไม่ต้องใช่ไหม ถ้าไม่ต้องเราจะไม่นะคะ ถ้ามันฟุกได้ก็โอเค โอเค ฟุก เป็นการฟุกได้แหละ อุ้ยมันไม่ได้นี่หว่า มันต้องลงไปจริงด้วย เป็นทางไปต่อแบบ ไอ้นี่ อันนี้ต้องไหมเนี่ย ถ้าไม่เราจะผ่านไปเลยนะ โอเค นี่รำคาญไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรเม่นเหรอ ฮันน่าจบคลิปแบบสวยงามอีกแล้วทุกคน โห น่ารัก นะ11ละ โอเคสำหรับเคอร์บี้ part พิเศษใช่เป็น part พิเศษ ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะไว้เจอกันใหม่ กับด่านหน้าใช่ นี่ครบแล้วนี่ก็ครบ นี่ก็ครบแล้วนี่ก็ครบแล้วนะ เราจะไปที่อื่น เดี๋ยวนะ ไปที่อื่นใช่ไปด่านนี้โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ